ตีที่ดีที่สุดคือเรา <laughs> ผมมีเกตินอยู่ไง ก็เลยเป็นตีที่ดีที่สุด
อืมจริงๆเอาไว้
ตลอดอะ
<laughs> Number one ลีฟไปคนกูแพ้โอ้โหลีฟบนทีมหมดแพ้กูแพ้แน่ พวกเรากำลังจะตายกันหมด
แล้วว่าได้กูติดหอยสร้อยตามมึงไปฟาร์มด้วยกันนะเอาวะล่ะ
ไม่ได้ละไปไหนก็ไปเถอะอย่างนั้นไป ถึงผมจะเชื่อออมสินกิ้งกะทิแต่ผมก็ไม่ใช่โซลิน ไหนคนนะ อยู่ไหนกันอะคนอยู่ไหนกันนะหาไม่เจอจริงนะเร็ว เบาะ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  หาจริงนะคือคนใช่ไหม อ๋อนี่ไงสองคน เยอะเยอะเกินสองด้วย นินจา
อยู่ไหน
อยู่หน้ากู น็อกหนึ่ง หลบก่อนโอเคสูงตรงนี้ละ
ไม่เสียงเท้า
เยอะมาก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 เร็ว หมดเต้ เฮ้ย
โอ้ย
ดูของดิ พิมพ์ปิ่มอ่ะโอ้โห
ก็
ของแหลกอ่ะ เก็บดิเร็วเพื่อนแย่งโซมโซมของ
เขา ชอบ
โซมของ อิบมาอมสินมึงอย่ายืนร้อนดิมันอึ้งอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไง นะ บอด บอดตกใจหมด กูยิงไม่โดน
เลย
มันคืออะไรนะ
มันอยู่ตรงไหนนักยังไม่เห็นเลย
มันคือ ยู เอฟ โอ สองอัน
ใช่เปล่า
อุ้ยมีคนได้แล้ว
ไม่จริงเหรอ
ไม่จริงก็เฮียแล้ว
โอเคกูเห็นแล้วมีคนได้จริงๆ
มึงจะเอากูไหมมึงลงมา
แม่มันเห็นกูแล้ว
มันมีสองคนอะ
มันบอกเพื่อนแล้ว เข้ามาแล้ว วนบนหัวกูเลย
มันทำเฮียอะไรกันเฮ้ยตี ยู เอฟ โอ ปะทะตีเดือดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นัทไอ้นัททำอะไรไอ้นัทไอ้นัทเออเฮ้ยไอ้นัททำอะไรอะไอ้นัททำเฮียอะไรอะ
เข้า เข้า เข้า
ว้าว
สู้ไงอะอืม มันบอกตำแหน่งเพื่อนมันว่ามากันยังเพื่อนสองคน
มาแล้วแต่ว่า
ใจเลย
ยู เอฟ โอ บินบนหัวอยู่อะมันต้อง เร่งก่อน
กูเจอคนที่ไงนั่นละ
ทำไงดีวะอืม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 บินบนหัวกูเป็นแมลงหวี่เลยนี่
ตายได้กลางสนาม
ถ้ามันลงจาก ยู เอฟ โอ บอกกูนะริวมึงเห็นใช่ปะ
เล็งตัวไกลอยู่แป๊บนึง
จากตรงนั้นอะ
มันบอกตำแหน่งเพื่อนมัน
อ้าวหนุ่มว่าไง
เราไปหนึ่งละ
บนสะพานบนสะพานโอ้โหเฮ้ยเอ้ยปืนกระโปงกระโปง บนสะพานบนสะพาน
ทูยากว่ะ
เอาไงดีวะ
ไปนุวันนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งน็อกนะเล่นลำบากนะน็อกกันหมด
ไม่น็อกไม่น็อก
เดี๋ยวไม่มีสักโขบอะ
มีอีกตัวไงเว็บโอ เอาอย่าง
ถูกมาอีกแล้ว
ตรงตรงใต้สะพานนะใต้สะพานลงมาแล้วพี่จริงกู
น้องหนึ่ง ยู เอฟยู
ใต้สะพานเลย
เอฟโอระเบิด
มันก็ยังอยากจะขึ้นให้ได้นะ
เห็นตรงใต้สะพานว่าเร็ว
กูลังไป
ไอ้ริวเก็บจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
อันหลังได้สองตัว
สินสิน
กูรู้แล้วอยู่ข้างล่างนี้ใช่ไหมล่ะ
คือไม่กูอะตายแล้ว
เอา ไม่บอกนึกว่านอนค้ำไปแล้ว
แต่อยู่ตรงนั้นแหละแต่อยู่ตรงนั้นแหละ
ชิติน กูเก็บเหรียญมาแล้วกูอยู่ไม่ได้
เนี่ยแม่งยิงมาละ
ยิงใส่ริวหรือยิงใส่กูนะ
อืม
ยิงใส่ฉัน
ริว แป๊บแป๊บ
โอ้โห เฮ้ยมันจะยิง ยู เอฟ โอคืนวะ
ศาสตร์ ธรรมศาสตร์ ยู เอฟ โอ เฮ้ยมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมให้ใช้ว่ะ
บ้าเราจะใช้ทำไมเนี่ย ไม่ให้ใช้ก็ไม่ใช้ดิ เอออะไรของพวกเรา
มึงไม่ได้ใช้มึงไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเลย
แต่ไม่น็อกนะแต่มันน็อก มันอยู่เนินว่ะระวังนะ
ไม่น่าขึ้นมาเลยวะ
เฮ้ยฝั่งนู้นก็ยิงมาอีกโอ้โห
เรา
ที่ไหนวะ
ก็วงไปหาพวกมันดู
อุ้ยแย่ละแย่ละ
มึงต้องตีวง
ขับหนีไปเลย
มันก็ตีวงเลยอะตีวงอ้อมเอาอะ
หนีไปเลยเร็วหนีไปเลยไม่ต้องสนใจกูไปเลยไปไปเลย
โอเค โอ้โหออมสินข้างหน้า
อ๋อนี่ไง
ฮะ
โอ้โห
น้ำสิน มันจะมีคนอยู่
เขาเรียกว่าหลอกไอ้
กูกูไปแล้วไอ้ริวแยกย้ายกันนะ
ไอ้นี่แหละอ้าวชิปละข้างบนมีเออแยกเลยเอาตัวใครตัวมัน
แยกย้ายกันนะ
มันต้องไปหลอก
เลยช็อตเนี้ย
ลาก่อนริว โอ้มึงก็จะโตมาคือมาไงมึงจะเป็นไททันอะตื้อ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 
พึ่งกูไปแหละ
แอบดิแอบ
ตื้อตื้อตื้อ ยากูมีเยอะอยู่
รถรถ
อ๋อ
อืมอืม
เอาสิไปชุบตรงนี้เชื่อฉัน
โอเค
เอารถไป
เมืองใหญ่เลยนะต้องเอารถไปอะ
อืม น่าจะ
อีโค
เพราะว่า
ปลอดภัยไอ้เชี่ยเมืองใหญ่เลย
มาซิกามาเก
อันตรายเกิน
จบ
โมโคมากามาเก
เมืองใหญ่เมืองใหญ่
อาโมเกมากามา
นึกว่าขอบวง
ก็ลองลองวิ่งดูก่อนนะถ้ามีคนยิงก็ไปเลย
เก ไม่กลัวไม่กลัวมาเถอะยิงกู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 ยอมกูไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
นึกว่าขอบแมป
เพื่อนเพื่อนกูมีชีวิตรอดอ่ะ
โอ้โหวิ่งไล่
โอ้ยสบาย อยู่ในหลุม แตก
มึงเกิดมามันก็ไปฟาร์มกันแล้วก็รีบช่วยกูนะสองคนอ่ะเป็นตัวแทงก็ได้
ตรงกลางไอ้เมืองเมืองใหญ่เมืองใหญ่เลยอย่าให้ออมสินไปสำรวจให้ก่อน
จัดไป โอเค
สวัสดีเมืองใหญ่ข้างหน้ามี airdrop ไม่รอดแน่ๆมีคนชัวร์
ไปเองออมสินแตก ไม่มี
ยังไงก็มีอ่ะ <laughs> ดูยังไงก็มีอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยของพอพอ
ประตูยังไม่เปิดเลยหนู
ไม่มีแล้ว
ไอตีนรีบมาฟาร์มของแบบมีความสุขซะของนี้แบบสบายมาก อู้อู้กล้องของมันยังอยู่เลยแต่ว่าห้ามยิงนะห้ามยิงนะห้ามเสียงปืนหลุดเด็ดขาดนะ
จัดไป
ถ้าอยากใช้ชีวิตที่
ก็ใช้ระเบิด
ก็ต่อยเอา
เนี่ยให้มีความสุขอ่ะนี่ไง
ใช้ระเบิดดิ
โอ้
ไอ้ระเบิดคือเหี้ยอะไร
ไม่เชื่อกันเลย
ระเบิดคือเหี้ยอะไร
ไม่เชื่อกันเลย
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้เหี้ยไม่เชื่อกันเลย
ไม่ยิงแล้วใช้ระเบิดดิโอ้ เออ
เหี้ยไปเวงอนเฉยเลยเพื่อนกู
เออไม่ไหวไม่ไหวแต่ยังไงอยู่บนเดินแล้ว
ไม่เห็นกูละเร็วขอโทษนะ โอ้โห
ช่างมันเถอะอ้าวเรียบร้อย
โอเค ไม่ต้องแอบ อย่ายิงกูข้างหลัง
ไม่ต้องเล่น
อู้อู้อู้ baby
เอาจริงจะไปแอบตรงประตู
อู้เบมา baby
วิเชียนมันมาแล้ว
อ้าวบ้าบาเบอุ้ย มาเลยเพื่อนกูพร้อมแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ทุกเมื่อมึงกู
มันไปข้างบนนี่แหละตัวนี้แหละ
โอ้โหเยอะเกินไปว่ะ
โอ้
แม่งนินจาสองตัว
สองตัวเลยอ่ะ
นี่ไงดูเห็นเป้า
คือ อืม
ลงไหนกันอะสี่คนนะ ลงกลางๆ
อืมลงนี่แหละ
เนี่ยนี่ไงนี่ไงสองคน ใส่แม่งเลยปะล่ะไอ้นัทใส่แม่งเลยปะล่ะ หวยปืนที่อะไรไม่มี
ฉันคิดว่าฉันจะรอด เออเออเออแหลกอยู่
แล้วกูเจอละ
กูมีไม้ดูดซ่วม
ตีหัวพ่อ อุ้ยนัทเยอะเกิน หนีเร็ว
เออพี่อย่าไรอ่ะ ไม่โดนกูหรอกกูจุกกูจุกกูจุกอุ้ยกูจุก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 
กูฆ่าไปแล้วหนึ่งคนกูเอาเกลลิงยิงไอ้ที่นัททำเหี้ยอะไร
จุกกูจุก
หนีเร็ว ไอ้ริวช่วยเราไว้แล้ว <laughs> โอเคริวขอบคุณครับ ชินัทหนีเร็วไอ้สัตว์งั้นกูตายเอาเกลลิงยิงอะมึงจะบ้าปะล่ะ
กูจุกกูจุก
ห้าสิบนัดห้าสิบนัดมา พี่ก็สู่ลูกพ่อ มีอีกนะ มีตัวแซบอีกเพียบ
ตัวมันมีอีกนี่ว่ามันมาเป็นตี้
ใช่ตีหนึ่งหายาแป๊บ ยาฉันหมด ยาฉันหมด ฉันกำลังจะตาย สลายกันเถอะ ไปล้างแค้นมึงสลายใครก็ตามที่ทำร้ายเรามันจะต้องตาย พัดลมเข้าบ้านนะเข้าบอกด้วย หมูปิ๊กปิ๊กวะ ขี่หมูปิ๊กปิ๊กบ้างนี่วะอยากลองว่าหมูมันจะโหดแค่ไหน
วิ่งว่า
จะมา โว้โห
นัดโทษ
เออ
ลูกม้า
โอ้โหกำแพงจะพัง เจอพวกเลเซอร์เอามาด้วยนะกีบเลเซอร์ ใส่ ยู เอ็ม พี โคตร เสียงปืนนัด เพื่อนเรายิงเหรอ วู้ flare gun นี่มันของดีที่สุดในโลก
มุมนี้อีกแล้วเหรอ
ที่ที่ที่เดิม แค่เปลี่ยนอะไรนิดหน่อย เฮ้ย flare gun no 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 ไปทิ้งอะไรล่ะ เฮ้ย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 เบอร์สองไอเบอร์สองกำลังจะตายนะ เรียบร้อยไปเร็ว
มันอยู่ไหนโอ้
คน
โดนตีเก่าตีพ่ายป่าวะ
ที่เก้าคือ
ตีที่เราเจอตีแรกอะมันตายหมดแล้วเหรอ
ยัง
ไม่เลือกรอ
ไอ้ต้องมาแล้วขอร้องปืนดีเลย ขอโทษ กูรู้อนาคตเลย ฮะ ตรงริวะ
ตรงนี้มีสี่แล้วก็สองอยู่ตรงนี้เออ
กำลังไปกำลังไปเอ้ย
เดี๋ยวจะหนีจะ
มาห้าเลยเรา
จะมาอะไรไกลแล้ว
ไม่รู้ยิงปืนใหญ่ไปได้เท่าไหร่ก็ต่อเดือนต่อ กูมาแล้ว
ก็แผลล้มเลย
มันอยู่ในข้างในเมืองหรือว่าไงจะได้บินถูก
อยู่เนี่ยอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอก
โอเคงั้นจะบินเลี่ยงมา พวกเรากำลังจะไปช่วยคนทหารทุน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  กองโจรออมสินกำลังบุกแล้ว ถึงจะชื่อออมสินกินกะทิ โอ้โหรถหน้าเหี้ย จบตัดออกช็อตเมื่อกี้ ทึนทึนเอากันไหม ถึงเราจะชื่อออมสินกินกะทิแต่เราไม่ใช่สลิม
เนี่ยแต่พวกมันข้ามไปฝั่งนู้นแล้วอ่ะ
ทึน อืมดีไปเฮียกูวินมามันข้ามไปฝั่งนู้น
อืม
ก็ไล่ล่ามันไง ไอ้ดรอปได้ของแซปป่ะข้างหลังอะ
มีคนอยู่ไหนนะ มีคนเห็นนะ
ไม่มันเก็บกันหมดแล้ว
ต้องข้ามมันใช่ไหม
เราก็ข้ามไปฝั่งนู้นแล้ว
เร็วป่ะ
เออ
ใครอยู่ในน้ำมาเร็วยิงได้ป่ะอุ้ย
พวกมันนั่นแหละ
เร็วข้างหน้าก็เห็นมีนะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันเห็นเราแล้ว
ช่างมันเถอะข้ามมันก่อนไอ้ริวกูจะตาย
เห็นกูแหละแล้วกูยิง โดนเลยวะ
รู้ไอ้เหี้ยนะกูจะตาย
ล็อกมันล็อกเยอะอยู่ล็อกหนึ่งเลย ฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคกูเห็นแล้วว่ามึงมึงเจอกับอะไร
ขอโทษนะนายไม่ได้ไปต่อวะ ใครยิง
ออมสินระวังนะมัน มันโผล่มาแล้ว
พวกเราจะไปกลัวอะไรมัน
น็อกหนึ่ง
สวยสุดสุดสุด ปืนไอ้ดอกหรือเปล่าเรา
ไอ้มันไม่เบื่อเลยไงมันน็อกกัน น็อกชุบน็อกชุบอยู่นั่น
ไปดิชาร์จดิไอ้ดอกข้างหลังก็มีไอ้ดอกที่มันเรียกก็มีนี่คือมันเก็บหมดแล้วอ่ะ
มันเก็บหมดแล้ว
ไอ้พวกชั่วเอาไอ้ดอกไม้กู กูที่ได้ร้อยนัดกับ
เฮ้ยออมสินอาร์คออมสิน
ไหนวะริวเบอร์อะไรอ่ะ
ออมสินอาร์คตรงนี้ตรงนี้ airdrop เรียก
เฮ้ยมันยิงสวนมาว่ะอู้
airdrop เรียกนี่อาร์คออมสินระวังหลังนะออมสินระวังหลังนะหินส้มหินส้ม
ไม่มี ไม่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 มีคำอู้โอเคมีละ เก็บมาเลยเอาลูกพ่อ
เฮ้ยเสียงเท้า บอทไอ้เหี้ย
no no อืมอืมเมืองมาอีกตัว
พ่อศพเพื่อนมึงจนกว่ามึงจะชุบไม่ได้เอ้ยบอด ชุบไม่ได้
มันยิงแม่นอยู่อ่ะ
อาจจะบอด
อ่าฮ่า
จะ ตาย
งาโง่เอ้ย
บอดอย่าเพิ่ง เออไปชุบมา
เข้าวงไงอะริวอู้หู
เพื่อน
อย่าไม่เล่นกับเราเด้อ
ขยับ มาตรงนี้
ก็เอารถไหมอะเดี๋ยวไปเอามาให้
บินอยู่น่ะ
กูไม่เห็นตัวมันนะคือปัญหา
เชี่ยมันใครชุบอะ นี่ไปแล้วเปล่าเอาอย่างนี้
อย่างยิงกู ยิงกูเป็นลูกอะ
เอารถแม่จะไปชุบไอ้เดี๋ยวไปเอารถมาให้
ข้ามฝั่งไปด้วยการวิ่งสะพานไม่รอดเหรอ
กูได้ใช้เองนั่นแหละ
อืมเพื่อนมึงมึงอะไร
มา
โดนใครยิงวะ
ของมันวะ ห้าลาด
อ๋อเห็นแล้วล่องหิน
กูนั่งแบบแทรกซึมแป๊บนึง
ติดมายังโอ้เหรียญยังไม่ เพราะพวกมึงเลยพวกมึง
กูแทรกซึมมาเรียบร้อยแล้วริว
เก็บเหรียญแล้วก็มาเลยนะเสียเวลาอยู่กับมันอะ แต่ระวังโดนยิงด้วยนะ
กูจะพยายามไม่ตายนะ
ไอ้สินสองนะตรงนั้นนะ สามตัวเลยนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเพื่อน เอา เอา
โอ้โห
เอา แทนที่กูจะกดชุบ กดจะกดตรงนี้ซะหน่อย เรียบร้อย ถึงซอกหินแล้ววะเขาอยู่ตรง มีตัวหนึ่งข้ามมาฝั่ง
เดี๋ยวกลับมาแป๊บนึง
ลงน้ำปะ
อะไรนะ
ไม่ได้ลงน้ำอะมันบินอยู่ ตรง
โอเค
ไม่แตก
เชื่อเอาสิวะ
หมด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 
โอเค นะ
sausageman ใครไม่เศษโง่
ไอหลุมอยู่ไหนวะ
รักบล็อกไป
เอาออมสินมีใครเขย่าไหมเขย่าให้หน่อยดิ
ไปไหนอะไปดูจะไปไหน
ไปฝั่งนู้นไง ดูดิฝั่งนู้นแหละ
<laughs> แกน่ะมัน ช้าเกินไปช้าแล้วมันของจริง แกมีที่ไอ้ดรอปแล้วแกก็ต้องตายแบบนี้หรอก อู้มันเพิ่งตกเลยอะ ของดีไหมโอ้โห ดูดิรอยนัดแม่งทุกกล่องเลยยี่ มันไม่มีที่ให้ไปอะเฮ้ยมีคนชุบด้วยริวนะ
ติดตั้ง เอ๋
Marking target location.
อ๋อ
ยิงอะไรอะเฮ้ยมึงยิงเฮียอะไรวะ ยิงอะไรของมึงเนี่ย
ไงวะ
ตัวสองเออปะเนี่ยวีน
นัด
วัด
นัดมีระเบิดไฟไหม
ไม่ไม่ได้ตั้งค่าเก็บไว้เลย
ว่าจะน็อกมันซะหน่อย
ใจเย็นเพื่อน
มันบวกกันเองอยู่ เดินไหนวะเมื่อกี้เดินลืมไปละเดินอยู่ เนี่ยแถวๆเนี้ย บวกกันเองอยู่
Target location.
วงไปไหนวันนี้เร็ว วงไปหาโน่น
ไปไปทางนั้น
อยู่ตรงบ้านด้วย
เฮ้ ย มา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 
เฮ้ยอยู่นี่
กล้องไอ้ดับเราอะ โดนเม็ดหนึ่ง
อุ้ยแย่ละ ไอ้สิน
ว่า
โดนนอกไปตัวหนึ่ง
โดนล้อมว่ะ
โดนล้อมเหรอ
ฮะ
ใคร ตามปืน
Marking target location.
เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
โอ้
<laughs> เสียงอะไรอะ
ใจ
ตกใจอะเดี๋ยวเอออย่างเงี้ย
น็อกสามแล้วอะ
ข้างล่างอะ
บ้างอะนะ
ข้างล่างก็น็อกไปหนึ่งแล้ว น่าจะเหลือตัวเดียวมั้ง ตาย
เมื่อกี้เสียงอะไรได้ยินป่ะนัท
หมดตีละตีเนี้ย
ได้ยินได้ยิน เร็ว ว้าว วง
เสียงมึงไงนะ
โอ้โห เสียงเหมือนแบบ เหมือนคนตะโกนใส่ไหม
เนี่ยอ๋อ เอ็กคาลิเบอร์ว่ะออมสินแย่ละ
สองคนนั่นแหละมึงชนมันก็ตายแล้วเหลือคนเดียวด้วยมันน็อก น็อกหนึ่งหมด อะไรมันไม่ใช่คลิปแบบเนี้ย เออ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย